แฟนช่อง3ใจหาย นางเอกดังแฟนคลับแน่นหมดสัญญาผันตัวอิสระ ถือเป็นข่าวที่ทำให้แฟนๆช่อง3ใจหายไปตามๆกัน เมื่อบัวนลินทิพย์นางเอกคนดังเปิดเผยกับคอลัมน์ดัง มาลัยไทยรัฐหนังสือพิมพ์ไทยรัฐว่าตอนนี้เธอหมดสัญญากับทางช่อง3และผันตัวเป็นนักแสดงอิสระแล้ว สำหรับบัวนลินทิพย์มีผลงานกับช่อง3มาตั้งแต่ปี 2554 ผลงานเด่นๆเช่นละครตราบาปสีชมพู พราวมุกแค้นรักสลับชะตาและกำลังมีผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่คือ อ้อมฟ้าโอบดิน